สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ รวมทั้งใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ก็ เครื่องดื่มสิงห์คำรามครับสำหรับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ก็เป็นสปอนเซอร์หลักของช่องนะครับ เครื่องดื่มสมุนไพรแปดชนิด ตราสิงห์คำรามนะครับ ก็สมุนไพรที่มีประโยชน์แล้วก็วิตามินด้วยนะครับสำหรับบำรุงร่างกายนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่ต้องการกำลังกายกำลังใจที่ดีนะครับ เครื่องดื่มสมุนไพรสิงห์คำรามคำรามสู้ คู่คนไทยนะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์สโตร์ร้านค้าทั่วไป ตู้แช่ปั๊มน้ำมันมีหมดเครื่องดื่มสมุนไพรสิงห์คำรามครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะสำหรับเดือนพฤษภาเนี่ยเขาเรียกว่าดวงชะตาของท่านเนี่ยยังเขาเรียกว่าไม่มีเกณฑ์การขยับอะไรที่มันมากมาย เพราะว่าท่านขยับใหญ่ตั้งแต่มีนา ตั้งแต่มีนาเนี่ยดาวเสาร์เนี่ย โคจรเป็นเกษตรนะส่วนใหญ่ลัคนาราศีธนูเนี่ย เขาเรียกว่าไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะ คือการเงินเนี่ยยังโอเคอยู่นะคนที่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าการเงินของคุณเนี่ยมั่นคงเพราะดาวเสาร์เป็นดาวการเงิน ดาวเสาร์โคจรไปเป็นเกษตรนะแปลว่ามั่นคง แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ในภาพกว้างๆเนี่ยสองปีครึ่งนะครับสองปีครึ่งแต่ว่ามันจะมีช่วงเขาเรียกว่า ดาวเสาร์เนี่ยเดินถอยหลัง นะ ก็ช่วง เดือนกรกฎาคมพูดง่ายว่าตั้งแต่ตอนมีนาเป็นต้นมาเนี่ยสองมีนาเป็นต้นมาเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยโคจรไปเป็นเกษตรพบการเงินเนี่ยจนถึงสิบสองกรกฎาคม นะ ฉะนั้นจังหวะเนี้ยจนถึงเดือนกรกฎาเลยก็ แจ่ม นะทีนี้ดาวเสาร์เป็นดาวที่ทำงานช้าเนื่องจากอยู่ไกลวงโคจร นะขยับแต่ละทีช้าเดินช้านะอยู่ราศีไหนทีสองปีครึ่งนะ ตอนนี้ย้ายมาก่อนสี่เดือนเซิร์ฟเซิร์ฟนะเขาเรียกว่า หยั่งเชิง ก็สี่เดือนเนี้ย สถานการณ์เรื่องการเงินของคุณดีขึ้นนะ อ่าเพียงแต่ว่ามันจะเห็นผลแบบช้าหน่อยเพราะว่าดาวพฤหัสไอ้ดาวโทษทีครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ช้าแต่ว่ามั่นคง แล้วก็แบบซึมซึมอ่ะไม่รู้ตัว นะเขาพูดง่ายว่า อาจจะไม่หวือหวาแต่ก็มีความรู้สึกได้ถ้าคิดดีๆก็จะรู้สึกได้ว่าเออการเงินของเราเนี่ยมัน มันไปได้นะมันมันไม่หวือหวาแต่มันไปได้แล้วไม่มีความมั่นคงในระยะยาวนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยจะถอยหลังมากรกฎาแต่ก็อยู่ตรงนี้ก็ไม่เสียหายนะอยู่ตรงนี้ไม่มีก็ไม่เสียหายอาจจะต้อง ช่วงกรกฎาจนถึงธันวาเนี่ย ก็อาจจะเขาเรียกว่าปัญหาเดิมๆมันจะกลับมาเรื่องรายจ่าย อะไรต่างๆนานาที่มัน เขาเรียกว่ายังขว้างงูไม่พ้นคอนะ รายจ่ายเก่าๆ หรือเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดที่ต้องต้อง ใช้เงินก้อนใหญ่ ที่เป็นภาระที่ ที่หนักมาตลอด สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมันยังจะกลับมาอีกมันยังจะกลับมาอีกคือว่าหลงเหลือนิดๆน้อยๆนะ ไม่ถึงกับ รุนแรงหรือว่าเสียหายเรื่องการเงิน ถือว่าดีแล้วกันนะนะดีกว่าเดิมแต่ว่ามันก็ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยังไม่เดินหน้าเต็มที่อ่ะเรื่องการเงินเนาะต้อง ปลายปีหกสามไปแล้ว รับรองกระฉูดสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัสก็โคจรไปอยู่ภพการเงินช่วงนี้ท่านก็ เขาเรียกว่า ทำงานนะหาเงิน หรือบางท่านก็ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการเงินนะไปทำหน้าที่ไปอยู่แผนกการเงินไปทำอะไรที่แบบรับผิดชอบของบริษัทรับผิดชอบของหน่วยงาน นะให้ดูแลเรื่องเงินเงินทองทองก็บางคนก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ดาวพฤหัสก็จะอยู่ถึงเดือนกรกฎาคมเหมือนกันนะฉะนั้นจังหวะนี้ดีงั้นเรื่องเงินกับเรื่องของตัวท่านเองเนี่ยไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหา ทีนี้เดือนพฤษภาคมมีดาวย้าย นะ มีดาวย้ายอยู่ก็คือหนึ่งดาวอังคารครับ ดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศ เป็นเจ้าเรือนวินาศแล้วก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะนะปุตตะ แล้วก็วินาศเนี่ยเข้าภพพันเข้าภพสหัชชะก็มีเกณฑ์การเดินทางก็ จับพลัดจับผลู จับพลัดจับผลูต้องขยับขยายเดินทางไปทำธุระ ไปเจอสังคมใหม่ๆแบบไม่ทันเขาเรียกว่าตั้งตัวช่วงเดือนพฤษภาตั้งแต่วันที่หนึ่งต้นเดือนไปเลย นะเพราะว่าดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนวินาศนะครับกับเจ้าเรือนปุตตะนะปุตตะนี่เรือนดีนะปุตตะสหัชชะนะ ได้เดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆได้ไปเขาเรียกว่าติดต่อกับคนใหม่ๆนะดูแลรับผิดชอบอะไรที่เกี่ยวกับใหม่ๆนะ เป็นไปตามพื้นเลยพื้นดวงเพราะว่าท่านน่ะต้องขยับทำงงทำงานเกี่ยวกับเรื่องการหารายได้อยู่แล้วนะมันก็สัมพันธ์กันนะส่วนดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยก็เรียกว่า คาดไม่ถึงนะไม่ทันตั้งตัว หรือไม่ทันได้ต้องต้องคิดอะไรอ่ะมันมันฉุกละหุกอ่ะมันต้อง ทำเลยอ่ะนะเพราะดาวธาตุลม อังคารเป็นดาวธาตุลมแล้วก็เข้าราศีกุมซึ่งเป็นราศีธาตุลม มันก็ทันทีทันใดนะก็ก็ไอ้นี่เหมือนกันต้องต้องปรับปรับเปลี่ยนปรับตัวปรับพฤติกรรมให้ดีนะครับ อีกดวงหนึ่งครับที่ย้าย ที่ย้ายมานั่นก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะอ่าแล้วก็เป็นเจ้าเรือนอรินะลาภะอริอุปสรรค พร้อมกับโชคลาภโคจรมาเล็งลัคนา วันที่หนึ่งพฤษภาเหมือนกันนะวันที่หนึ่งพฤษภาเหมือนกันฉะนั้น ลาภะเล็งลักเนี่ยดี อริมาเล็งลัก ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่อริเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่หรอก มันก็มีอุปสรรคที่จะต้องแก้ไข มันต้องมีอุปสรรคที่จะต้องเผชิญหน้ามันต้องมีอุปสรรคในการเขาเรียกว่าอะไร ต้องทำอ่ะนะหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ทำแล้วไงดีไหมดีครับเพราะว่า อีกดวงหนึ่งก็คือเป็นเจ้าเรือนลาภะนะแปลว่าลาภผลนะแปลว่าลาภผล แก้ปัญหา แล้วได้ความสำเร็จ อ่าแต่ว่าถามว่า สบายไหมไม่สบายเพราะหนึ่งมาจากเจ้าเรือนอริ สอง ศุกร์เล็งลัคนา เท่ากับพินทุบาทอ่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะศุกร์เจ็ดเป็นยังไงเจ็ดก็เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดนะดาวศุกร์โคจรมันเล็งลัคแหละนะตรงข้ามราศีตรงข้ามคือราศีที่เจ็ดนะฉะนั้นก็ภพที่เจ็ดกับดวงชะตาฉะนั้นก็ได้พินทุบาทศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์แต่ว่า คนที่จะแจ็คพอตเนี่ย ก็คือคนที่เกิดวันศุกร์นะชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันศุกร์อันนี้ต้องระวังไว้สักนิดหนึ่ง นะต้องระวังไว้สักนิดหนึ่งเพราะว่า ศุกร์เล็งลัค อ่าก็มีความร้อนใจอ่ะมีความเดือด เนื้อร้อนใจไม่สบายเนื้อสบายตัวพูดง่ายว่า มีอุปสรรคปัญหาให้ต้องเครียดให้ต้องแก้ไข แต่ถามว่าจบได้ไหมจบได้ครับจบได้จากอะไรจบได้จากดาวพุธเพราะดาวพุธอ่ะจะโคจรมา เล็งลัคนา วันที่ยี่สิบห้าพฤษภามาช้าหน่อยนะ มาแล้วยังดีกว่ามาช้านะมาช้ายังดีกว่าไม่มานะดาวพุธมาวันที่ยี่สิบห้าพฤษภา พอดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นเกษตรเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างดีครับ ไม่ต้องกลัวนะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีจากเพื่อนร่วมงานจากคู่ครองคนรักจากคู่หุ้นส่วนนะ เพื่อนร่วมงานก็คือคนที่ทำงานสมมติท่านทำงานต้องต้องมีเพื่อนร่วมงานที่เป็นเขาเรียกว่าทำงานร่วมกันด้วยกันเป็นบัดดี้เป็นอะไรพวกนี้ ก็ได้รับความช่วยเหลือดี คู่ครองคนรัก ก็จะสามารถมาช่วยแก้ปัญหาให้ได้ นะก็เขาเรียกว่าหรือไม่ก็คู่หุ้นส่วน ติดต่อเจรจาทำธุรกิจอะไรไว้จะได้รับการช่วยเหลือตอบรับเป็นอย่างดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูก็โอเคนะมีตัวปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือพระราหูแต่ทีเนี้ย พระราหูเนี่ย มันเล็งมาตั้งแต่กุมภาหกสองอะนะ ก็ยังไม่แสดงฤทธิ์แสดงเดชอะไรมากหรอกคือเขาเรียกว่าแสดงมาเรื่อยๆอยู่แล้วฉะนั้นตรงเนี้ย มันก็จะ ชินไปและที่สำคัญเนี่ยดาวพุธเจ้าเรือนเขามาแล้วดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนเกษตรราศีมิถุนฉะนั้นเมื่อเจ้าบ้านเขามาเนี่ยไอ้นักเลงใหญ่ที่มันอยู่ในบ้านเขาเนี่ย ก็ต้องหมดฤทธิ์บ้านใครบ้านมันเราไม่ได้บอกว่าราหูไม่ดีนะแต่ว่าราหูเนี่ย มาเล็งเป็นเจ็ดแก่ลัคนาเนี่ยก็แล้ว มันไม่ค่อยดีเป็นพินทุบาทและเป็นพินทุบาทที่ไม่ต้องมีวันเกิดคือโดนทุกคนนะโดนทุกทุกเกิดวันอะไรโดนหมดนะครับ เกิดอะไรโดนหมดนะเป็นพินทุบาทที่ว่าเป็น เป็นพินทุบาทแบบดวง ดวงแตกดวงช้ำนะดวงแตกดวงช้ำ นะศุกร์เจ็ดนี่แค่ดวงร้าว แค่ดวงช้ำอ่ะแค่ดวงช้ำ ศุกร์เนี่ยดวงช้ำ ส่วนราหูนี่ดวงร้าว แต่ถ้าเสาร์นี่ดวงแตกโอ้โหนะอันนี้ทั้งทั้งช้ำทั้งร้าวเลยนะทีนี้พระราหูเนี่ย เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราอสุราก็คือราหูนะภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันเป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน ก็ตั้งแต่กุมภาหกสองถึงสิบกันยาหกสาม ท่านก็จะต้องเจอ ภาวะเนี้ยเรื่อยๆนะ เพราะว่าราหูมาทีเนี่ย หนึ่งปีครึ่งนะครับหนึ่งปีครึ่งฉะนั้นก็ ก็ต้อง ทนอ่ะมันก็ผ่านมาเยอะแล้วมันเหลืออีกไม่กี่เดือนเองเนาะเหลืออีกหกเดือนนะ ใช่ไหมพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา กันยาห้าเดือนนะท่านถ้าถ้านับพฤษภาผ่านไปนะก็จะห้าเดือนประมาณนี้ฉะนั้นก็ โอเคแหละนะ ดาวพุธเนี่ยเขาเป็นเจ้าบ้านเขามาอยู่ตรงเนี้ยราหูว่าสู้ไม่ได้ อ่าพูดง่ายว่าราหูถ้าใครแสดงผลร้ายแก่ดวงชะตาอยู่ก็สงบลง อย่างน้อยก็ช่วงเดือน พฤษภาถึงมิถุนายนนะครับ พฤษภาถึงมิถุนาเนี่ยพระพุธก็จะอยู่ตรงเนี้ยนะเป็นเจ้าบ้านและดาวศุกร์เนี่ยก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยเพราะว่า พุธศุกร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุกันนะก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันราหูนี่ก็ ราหูอยู่มีมีกำลังก็จริงครับแต่ว่าบ้านบ้านเขา นะเป็นบ้านของพุธนะราหูก็ทำอะไรไม่ได้ฉะนั้นช่วงพฤษภามิถุนายน เนี่ยท่านดวงชะตาท่านเนี่ย เก็สงบจากราหูไปพักหนึ่งก็ถือว่าดีนะ ก็ถือว่าดีนะส่วนอื่นก็ถือว่าใช้ได้เลยดวงชะตาอ่าทีเนี้ย ดาวเจ้าเรือนสุภะคือดาวอาทิตย์ เข้าสู่ภพอรินะเข้าสู่ภพอริ สุภะ ตกอริก็จะมีเขาเรียกว่า จะต้อง มีการ คือผู้ใหญ่อะ ผู้ใหญ่อะ จะมาขอความช่วยเหลือจากท่านหรือไม่ก็ผู้ใหญ่ อาจจะ หางานให้ท่านบางคนงานเข้านะเจ้านายรักเจ้านายชอบ แต่ว่าจัดงานมาให้ชุดใหญ่นะงานเข้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องเขาเรียกว่าอะไร ก็เอานะนะมันก็เป็นโอกาสดีนะดวงชะตาส่วนอื่นมันก็ดีงั้นตรงนี้เหนื่อยหนักหน่อยก็ถือว่าโอเคหรือบางท่านก็ ผู้ใหญ่ นะที่นับถือญาติสนิทมิตรสหายที่เป็นผู้ใหญ่เป็นญาติเนี่ย ก็ เอาความเขาเรียกว่าเอาแหมจะใช้พูดว่าไงดี เอาปัญหามาให้ท่านช่วยแก้ นะเอาปัญหามาให้ท่านช่วยแก้ก็ต้อง ก็ต้องเนี่ยเดือนนี้แหละนะตั้งแต่สิบสี่พฤษภานะเป็นต้นไปนะสิบสี่ สิบห้าพฤษภาเป็นต้นไปนี่ก็ มีเกณฑ์ตรงนี้จนถึงกลางเดือนมิถุนาก็ต้องช่วยกันไป นะครับคือดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ก็เป็นอุจจาภิมุขนะตำแหน่ง ตำแหน่งไม่เสียแต่ว่าภพเนี่ยเสียเป็นภพอริ นะครับอริก็คืออุปสรรคปัญหานะ ทีนี้ดาวเจ้าเรือนอรินี่ดาวเจ้าเรือนอริก็คือดาวศุกร์ไงดาวศุกร์มาเล็งลักด้วยนี่แหละความร้อนใจมันมาจากตรงนี้ไงนะความร้อนใจมันก็มาจากตรงนี้ด้วยพูดง่ายว่าเดือนนี้ ก็มีปัญหา เครียดให้แก้วุ่นวายแต่ท่านรับมือไหวนะดาวตัวเองก็ ไปได้อยู่นะพฤหัสอยู่ตรงนี้บอกพฤหัสเป็นนิด นิดที่ตรงข้ามกับอุดอุดแปลว่ามีพลังนิดแปลว่าต่ำต้อยนะ แต่ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในราศีมังกรราศีมังกรเป็นราศีธาตุดินดาวพฤหัสธาตุดินนะเขาเรียกว่านิจจพังคะ ฉะนั้นก็ไม่เสียหาย ตัวของท่านเนี่ยอยู่ได้ปรับตัวได้สบาย ไม่ได้เดือดร้อนเพียงแต่ว่ามันยังไม่โดดเด่น ยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควรนะครับก้าวหน้าแต่ไม่โดดเด่นต้องใช้คำนี้นะ ก็หลังกรกฎาดีขึ้น จนถึงพฤศจิกานะจนถึงพฤศจิกาเพราะดาวพฤหัสจะโคจรย้อนกลับมาทับลัคนาอีกทีอ่านะก็ work แหละช่วงนั้นนะ ภาพรวมเนี่ยถือว่าใช้ได้นะชาวลัคนาราศีธนูนะ อันไหนดีก็ต้องบอกว่าดีอันไหนไม่ดีก็ต้องบอกไว้เตือนสติไว้นะว่าเออเตรียมพร้อมนะมันมีปัญหามันไม่ใช่ง่ายแต่ โดยภาพรวมท่านผ่านได้นะสบายเพราะว่าตำแหน่งตัวเองดีตำแหน่งการเงินก็เข้มแข็ง นะดาวก็มาทั้งดีมาทั้งเสียนะครับเป็นจังหวะที่จะต้องเขาเรียกว่าบริหารจัดสรรกันไปแต่ในภาพรวม แต่ในภาพรวม ลัคนาราศีธนูเนี่ยกับลัคนาราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ดีที่สุดในปีหกสามครับเอ๊ต้องบอกไว้ก่อนนะมองยาวๆนะอันนี้แค่เดือนเดียวนะซึ่งก็ไม่ได้เสียหายด้วย ห้าสิบ ห้าสิบ นะ สุขภาพ สุขภาพนี่ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก็ถือว่า มันน่าจะเรื่องของความเหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะเรื่องของร่างกายนี่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกนะครับถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า อ่ายังไม่มีเกณฑ์นะเรื่องเจ็บป่งเจ็บป่วยอะไรนะถือว่าดาวดาวประจำตัวนี้ก็ได้ตำแหน่งที่โอเคอยู่ถูกธาตุก็ไม่เสียหายนะดาวเสาร์ก็เข้มแข็งนะดาวเสาร์ก็เข้มแข็งอ่ามันจะมีปัญหาดาวราหูเล็งรักก็มีดาวพุธมากำกับนะดาวศุกร์ก็โอเคนะครับ ถือว่าไม่ ไม่ได้มีเกณฑ์ที่น่าห่วงเรื่องสุขภาพนะครับอุบัติเหตุก็ไม่มีนะครับแต่อุบัติเหตุก็ ไปได้แต่ว่าการเดินทางก็ต้องระมัดระวังเนาะท่านมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางเพราะว่าดาวเจ้าเรือนวินาศเข้าสู่ภพสหัชชะนะครับนะก็ก็เขาเรียกว่าเดินทางฉุกละหุก อะไรอย่างเงี้ยต้องต้องดูแลต้องมีสติหน่อยนะครับยังไงส่วนที่เหลือผ่านไปได้ด้วยดีนะ ยังไงชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยผ่านวิกฤตมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วฉะนั้น ข้างหน้าเนี่ย หนทางเนี่ย สดใสไม่ต้องกลัวชาวลัคนาราศีธนูสู้ได้อยู่แล้วนะ ก็ฝากนะครับ รับชมรับฟังติดตามกันต่อไปนะครับใครที่ช่วย กดแชร์กดไลค์ให้ก็ขอบคุณมากนะครับและยิ่งกดติดตามได้นี่จะยิ่งขอบพระคุณใหญ่นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็สปอนเซอร์นะครับของเรา เครื่องดื่มตราสิงห์คำรามนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรแปดชนิดนะครับสิงห์คำรามนะครับสิงห์คำรามคำรามสู้คู่คนไทยนะครับหาซื้อได้ร้านสะดวกซื้อนะครับ ซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์สโตร์ปั๊มน้ำมันนะครับตู้แช่ร้านค้ามีหมดนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรสิงห์คำรามคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ